Quick Shot Tutorial.
สวัสดีทุกคนครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับวิธีการอัดเสียงนะครับ จากโปรแกรม Filmora ไนน์ นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่สามารถใช้ได้ง่ายนะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้หลากหลายด้วยนะครับ ก็เป็นโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ที่สามารถอัดเสียงบรรยายนะครับ สามารถพากย์เสียงก็ได้นะครับ เพื่อนำไปใช้กับงานวิดีโอของเรานะครับอ่ะไปดูวิธีการทำกันเลยครับว่าทำยังไงครับอ่าเมื่อทุกคนเปิดโปรแกรมขึ้นมาแบบนี้นะครับทุกคนมาดูตรงนี้ครับ จะมีรูปไมค์อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับอ่าก่อนที่จะอัดเสียงทุกคนก็อาจจะต้องใช้ไมค์หรือเป็นหูฟังที่เป็นสามารถอัดเสียงได้นะครับ เสียบกับโน้ตบุ๊กหรือกับ พี ซี ของเรานะครับก่อนนะครับ แล้วก็เราก็มาอัดเลยนะครับอ่าคราวนี้มาดูครับ คลิกนะครับ ตรงนี้รูปไมค์นะครับ Record นะครับอาจะมีลักษณะเป็นรูปไมค์สีแดงๆมาแบบนี้ครับ ให้เรากดเข้าไปตรงนี้นะครับ Start เลยนะครับอ่านับถอยหลังสามสองหนึ่งอ่านะครับ ก็เริ่มอัดเสียงได้นะครับ แล้วก็จะเห็นแถบด้านล่างครับนะครับ ที่เป็นอ่าไทม์ไลน์ของเสียงนั้นนะครับ ได้มีเกิดขึ้นนะครับ ให้เราเห็นนะครับ เป็นลักษณะเหมือนเป็นวิ่งอยู่นะครับ นี่กำลังอัดนะครับกำลังอัดเสียงนะครับ แล้วก็พูดไปครับตามสคริปต์ของเรานะครับ ผมพูดไปเรื่อยๆตามสคริปต์ของเราจนจบนะครับ อ่าเมื่อเราพูดเสร็จแล้วนะครับ เราก็กด space bar ก็ได้ครับนะครับหนึ่งครั้ง อ่า ก็จะหยุดครับอ่าเรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ ผมกดโอเคไปก่อนนะครับ ปิดไปก่อนละกัน อ่า จะเห็นงานของเราครับ นี่จะมีลักษณะเป็นเสียงนะครับ ที่อัดมาเรียบร้อยนะครับอ่าเราก็นำไปใช้งานนะครับตัดต่อของเราได้เลยนะครับ ลองฟังดูนะครับ
ได้นะครับ แล้วก็จะเห็นแถบด้านล่างครับนะครับ ที่เป็น ไทม์ไลน์ของเสียงนั้นนะครับ
อาจจะมีเสียงจีนิดนึงครับ
ได้มี
เพราะว่า
เกิดขึ้นนะครับให้เราเห็น
เครื่อง พี ซี นั้นไม่ค่อยดีครับนะครับ ของผมพอดีมันน่าจะมีการช็อตข้างในหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ มันจะมีเสียงจีจีอยู่ตลอด ผมจึงหลังๆมาเดี๋ยวผมจึงใช้มือถืออัดเสียงซะส่วนใหญ่ครับผมยังไม่ได้ไปให้ช่างเขาดูนะครับ ว่ามันเป็นอะไรนะครับ มันมีมีเสียงจี
อ่านะครับ ก็เริ่มอัดเสียงได้นะครับแล้วก็จะเห็น
เสียงก๊อกเสียงลักษณะก๊อกก๊อกแก๊กนะครับ เป็นลักษณะของเสียงที่อยู่ที่เป็นปัญหาของระบบนะครับในในเครื่อง พี ซี คอมพิวเตอร์ของผมนี่นะครับ
แถบด้านล่างครับนะครับ ที่เป็น
นี่แบบนี้
ไทม์ไลน์ของเสียงนั้นนะครับ ได้มีเกิดขึ้นนะครับ ให้เราเห็นนะครับ เป็นลักษณะเหมือนเป็นวิ่งอยู่นะครับ นี่กำลังอัดนะครับกำลังอัดเสียงนะครับแล้วก็พูด
นี่งานของเราก็ได้ออกมาแล้วแบบนี้ครับผม หรือเอาเราอาจจะนำไปพากย์ วี ที อาร์ หรือเป็นพากย์เสียงงานในลงลงใน YouTube อะไรอย่างนี้นะครับ อ่าเมื่อเราอัดเสียงเสร็จก็จะเห็นตรงนี้ครับ นี่นะครับ ก็คืองานที่เราอัดมาแล้วก็สามารถนำมาใช้งานได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะ ผมจะลบไปก่อนนะครับ ผมจะลองอัดพากย์เสียงของมวยนี้แล้วกันครับนะครับ อ่าผมจะพากเสียงมวยอันนี้มวยนี่มีเสียง มีเสียงอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมอยากจะพากเสียง ผมจะเบาลงหน่อย นะครับ เบาเสียงลงหน่อย ผมก็จะ ดึงเส้นเสียงลงนิดนึงครับ อ่า ประมาณนี้ อ่าคราวนี้ผมจะอัดเสียงไปด้วยนะครับ อ่า ผมก็จะไปเหมือนเดิมครับ ที่รูปไมค์ตรงนี้นะครับ Record นะครับ คลิกแล้วก็คลิกตรงสีแดงนะครับ Start เลย อ่านะครับ ตอนนี้นะครับเรามาดูนะครับมวยนะครับ สำหรับยอดไอแอดครับเด็กๆนะครับ ตอนนี้ แต่ว่ากำลังชกกันอย่างมันเลยทีเดียวเตะซ้ายเข้าไปครับนี่ เอาละครับกำลัง กอดคอกันอยู่อาตีเข่าได้ไหมอ่ากรรมการเป็นไง กรรมการอ่ากรรมการแยกออกมานะครับ อ่าอ่าชกต่อเตะซ้ายเข้าไป มุมแดงครับ น้ำเงิน ทิ้งทิ่มขวามา อ่าเขา กรรมการแยกแล้วครับกอดรัดเตียงกันอยู่ครับตอนนี้ อ่าเรียบร้อยครับ อ่า แล้วก็สามารถนำมาใช้งานแบบนี้นะครับ อ่านะครับ ตอนนี้นะครับเรามาดูนะครับมวยนะครับ สำหรับยอดไอแอดครับเด็กๆนะครับ ตอนนี้ เด็กกำลังชกกันอย่างมันเลยทีเดียวเตะซ้ายเข้าไปครับนี่ เอาละครับกำลังกอดคอกันอยู่อาตีเข่าได้ไหมอ่ากรรมการเป็นไง กรรมการอ่ากรรมการแยกออกมานะครับ โอเคครับนะครับ ก็เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Quick Shot Tutorial.